สบายบ้านนาค่ะพี่น้อง มื้อนี้มาทำงานยาวๆกันอีกนะคะ เช้าวัน ที่เจ็ด ทำงานอยู่ที่โรงงานแพ็คกุ้งนะคะ ที่สวีเดนค่ะ เพื่อนร่วมงานสาวๆสวยๆทางนั้น กำลังจะพักเที่ยงกันค่ะ มีแต่เครื่องดังบึ้นๆอยู่พี่น้อง เสียงดังมาก พวกเราพักเที่ยงกันค่ะ กินข้าว กินอาหาร กินขนมปังกันจ้า สิพาเบิ่งกุ้งค่ะพี่น้อง วันเสาร์เขาเจ้า เขาเจ้าต้ม คนที่ต้มอะค่ะ เขาเจ้าต้มไว้ยาวๆ แต่วันนี้พวกฉันก็สิมาแพ็กกัน เนี่ยค่ะ เยอะไหมคะ เยอะมาก ต้มมาพักไว้ให้มันเย็น แช่น้ำ ดูกันยาวๆค่ะ มาเบิ่งกดไลค์กดแชร์กันค่ะ เขามาเบิ่งกุ้ง พวกฉันเฮ็ดกัน แพ็ค ยืนแพ็คเล่นแพ็คหัวอยู่นี่แหละค่ะ แป๊บเดียวก็เที่ยง แป๊บเดียวก็กินข้าวเที่ยง อันนี้กินกาแฟอาหารเช้ากันแล้วค่ะเนาะ กินอาหารเช้ากัน กินขนมปังกันค่ะ แป๊บเดียวก็กินอาหารเช้ากันแล้ว เนี่ยจ้า แพ็คเสร็จแล้วก็อยู่ในนี่แล้วค่ะพี่น้อง เอาลมใส่ เอาน้ำใส่ น้ำต้ม น้ำต้มใบ อ่า อิหยังกันล่ะ ใบ ผัก อ่า ผักซี่แม่จ้ะ น้ำต้มใบผักซี่นะคะ เนี่ยจ้ะ เวลาเพิ่นกดเข้าเครื่อง ตัวนี้เสียค่ะ ใส่บ่ได้ เนี่ย น้ำไหลวิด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 อยู่นี่ คือใส่บ่ได้ ต้องตัดทิ้ง อัดลมเข้าใหม่ ถุงมันขาด หนวดมันแท่งไม่ได้นี่ล่ะ หนวดกุ้งมันแหลมเนาะเนาะ เนี่ยค่ะ เครื่องอัดกุ้งเพิ่น อัดตึมตึมตึมลงค่ะเนี่ย อัด กะประมาณ ตอนนี้บ่ทันได้มีแนวอัด เออ พากันแพ็ค นั่งแพ็กกันอยู่นี่ละจ้ะ ยืนแพ็กกันอยู่เนี่ยความเย็นความร้อนความหนาว โอ้ยหนาวค่ะ อยู่ประมาณลบหนึ่ง อยู่ในนี่ใส่เสื้อกันหนาว ลบหนึ่งลบ ศูนย์ อุณหภูมิถึงศูนย์ แล้วท่านก็ลบหนึ่ง บ่ได้กดไลค์กดแชร์ให้เบิ่งโดนแล้วพี่น้องบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งโดนแล้วเนาะค่ะเนาะ เอามาดูอีกรอบยาวๆ ไปกินกาแฟแซ่บๆกับขนมปัง ตอนนี้เก้าโมง ตรงแล้วก็พักเก้าโมงครึ่งเก้าโมงสี่สิบค่ะพากันเริ่ม สัวลงมาใส่ถุงมือใส่เสื้อผงเสื้อผ้าขี่เงียว ชีวิต คนที่อยู่เมืองนอกคิดว่าง่ายมันไม่ใช่ง่ายนะคะพี่น้อง อยู่นี่ก็ต้องสู้ซนคือกัน ถึงสิมีเงินอยู่ในบัญชีถึงสิมีเงินเข้าธนาคารไปไสก็ต้องเอาบัตรจ่ายซุมื้อนี้เขากำลังปิดบ่ให้มีเงินสดแล้ว เฮ็ดเงินดำเสริมก็ได้จ้ะแต่ว่าก็อย่าสิเฮ็ดบ่อยมันบ่ดี ก็ต้องเสียภาษีเสียภาษีแล้วก็เอาเงินไว้กินยามเฒ่ายามแก่ เวลาไปเมืองไทยก็ต้องเอาบัตรเอาหยังรูดซื้อตั๋วซื้อหยังซื้อยา โดยเฉพาะ สบายสบายบ้านนานี่ก็เป็นเบาหวานก็ต้องทำงานพอได้ซื้อยาพอได้มี income เวลาเฒ่ามาแก่ก็ต้องมี income อยู่ในหั้นค่ะ สวัสดิการของเพิ่นก็คือ สิได้มีเงินเกษียณ เวลาเฒ่าเวลาแก่เก็บเงินเกษียณไว้เนาะค่ะเนาะ อย่างน้อยๆได้อ่าใบอยู่อยู่นี่แล้วเขาเอิ้น Medborgarsvenska Pass ได้มีอ่า พาสสวีเดนแล้วนี่ก็สิได้กินเงินเกษียณ แม่นบ่ทำงานไว้หลายก็ยังดีค่ะต้องทำไว้เนาะค่ะเนาะคือกันละกับบ้านเฮาบรรจุครูบ่บรรจุครู บรรจุข้าราชการบ่บรรจุนะคะ มันก็ต้องเฮ็ดงานแล้วต้องมีสวัสดิการบรรจุ นั่นแหละค่ะคือเป็นการ วางรากฐานของเจ้าของไว้เนาะค่ะเนาะ จ้ะนี่ค่ะ อันนี้เครื่องต้มกุ้งค่ะเพิ่นจะต้มกุ้งต้มน้ำ ต้มน้ำต้มน้ำไปนั่นแหละจ้ะแล้วทำความสะอาด เนี่ยค่ะเพิ่นแพ็คกุ้งสดๆตอนนั้น โอเคเนาะค่ะเนาะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ให้สบายสบายบ้านนาด้วยจ้าสวัสดีจ้า สิขึ้นไปกินกับกาแฟน้ำมูแล้วค่ะสวัสดีจ้า